กูไม่ยอมหรอก กูจะโชว์ให้ดู The Juke Master ว้าว เฮียแค่ไปทำงานลำบากชิบหาย ทุกอย่างเป็นระเบิดจะบ้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยเฮีย อืม ยังหรอก ยังหรอก ยัง ยังไม่หยุดเล่นอีก <laughs> มัน The Juke Master จากการที่ตายหลายรอบ เราจะสามารถ เอ่อ เป็น The Bike ได้ ชึบ โอ้ยเหี้ยหัวแตก ไม่ได้ ต้อง ต้องผ่านให้ได้ ไม่ยอม ไม่ยอม กูจะไม่ยอม ทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยความเร็ว The Juke Master ผู้ เอ่อ ปุ๊บ ซึบ อ่า ทีนี้เนี่ย ความลำบากยากเข็ญของกูแหละ อืม อันนี้กูเดินยังไง ตรงกลางไม่ให้กบลงใส่ อ่าฮะ อ่าฮะ ชุบ เอ้ย ถึงตรงนี้แล้ว อึ๊บ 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 ไกลแหละ กูก็ถึงความจริงแล้ว ฮึบ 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 ไอ้ตรงนี้เดินยังไงวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เดินไปจักรยาน จักรยานระเบิดอีก ตรงนั้นกบ เอ่อ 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 เหี้ยแหละ
ห้องเหรอ มันกินปิดห้อง
ฮึบ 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 เย้ โอ้ จึง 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 ไอ้เหี้ย ใครจะไปทำงานไอ้สัตว์ นี่คือมาสนภูมิลบ โอเค โอ้โห